ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ริโมรุมังงะสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยาย เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วสำหรับ light novel เล่มที่ 20 จากคลิปที่แล้วโซเอ เลออน ซาลาเรโอ และเบนิมาโลได้รวมพลังกันเพื่อหยุดมิลิม การดำเนินการประสบความสำเร็จและทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดีริโมรุอยากจะแสดงความยินดีกับทุกคนสำหรับการทำงานที่ดีของพวกเขา แต่แม่ริมยังคงอยู่ในสภาพที่คลุมคลั่งคำสั่งของแม่ริมในการทำลายต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ถูกยกเลิก แต่ปัญหายังไม่ได้จบจากที่นี่ หากผู้ริโมรุยังคงต่อสู้ที่นี่ ผลพวงของการต่อสู้เพียงอย่างเดียว จะทำให้ซาเลออนได้รับความเสียหายอย่างมาก ผู้ริโมรุจำเป็นจะต้องย้ายที่อยู่ มีอาณาจักรอินกาเซีย และอาณาจักรอื่นๆที่อยู่รอบๆซาเลออน และอีกฟากหนึ่งของทะเลก็มีประเทศของเลออน เนื่องจากชาติตะวันตกกระจายออกไปในทิศทางตรงกันข้าม เส้นทางที่ดีที่สุดในการลดความเสียหาย คือการนำพวกเขาไปยังดินแดนแห้งแล้ง ผ่านทางทะเล สิ่งนี้จะส่งผลกระทบต่อดินแดนที่ควบคุมโดยดากูลิว แต่ตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว อย่างไรก็ตาม เนื่องจากริโมรุไม่ต้องการสร้างความเสียหายให้กับคนที่อาศัยอยู่ที่นั่น ริโมรุจึงต้องอพยพผู้คนในพื้นที่ออกไป ในช่วงเวลานี้มันขึ้นอยู่กับโซเอ ริโมรุก็เลยบอกว่าโซเอ ตอนนี้ฉันจะพามิลิมไปยังดินแดนแห้งแล้ง แต่ฉันไม่ต้องการให้ผู้คนในดินแดนของดากูลิวได้รับอันตราย คุณทำอะไรได้บ้าง ริโมรุบอกเขาถึงสาระสำคัญของสิ่งที่ริโมรุวางแผนเอาไว้ ริโมรุได้รับคำตอบตามที่คาดเอาไว้ โซเอได้บอกว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้า ข้าได้ออกจากร่างโคลนสำหรับสถานการณ์ดังกล่าว ดังนั้นท่านจึงสามารถเคลื่อนไหวได้ในทันที ตามคาดของโซเอ เขาเป็นมืออาชีพตัวจริง ไม่มีข้อผิดพลาดเลย ปกติริโมรุไม่คิดว่า ฉันเดาว่ามันเป็นไปได้ แต่กับโซเอนั้นริโมรุมั่นใจ ความสามารถแบบลูกผู้ชายของโซเอได้รับการพิสูจน์หลายครั้ง และแม้ว่าริโมรุมักจะรู้สึกเหน็บแนมเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่วันนี้ริโมรุรู้สึกมีความสุขริโมรุรู้สึกโล่งใจมาก ที่รู้ว่าโซเอสามารถจัดการกับสถานการณ์นี้ได้ ดังนั้นริโมรุจึงปล่อยให้โซเอจัดการ แต่แล้วสิ่งที่เลวร้ายก็เกิดขึ้น เวลามันหยุดลง ไอ้บ้าเอ้ย ไม่อ่านสถานการณ์ แล้วทำอะไรเกินเหตุริโมรุบ่นในใจอย่างหนัก เท่าที่จะทำได้ ค่อนข้างที่จะไม่มีปัญหาถ้าเมลิมหยุดการเคลื่อนไหวด้วย แต่เธอเคลื่อนไหวราวกับว่ามันเป็นธรรมชาติ ยิ่งไปกว่านั้น ในช่วงเวลาที่หยุดนิ่ง พลังป้องกันของโลกจะเหลือศูนย์ ดังนั้นตอนนี้เมลิม ที่อาละวาดจึงได้กลายเป็นตัวตนที่อันตรายยิ่งขึ้น เธอเคยเป็นตัวอันตรายมาก่อน แต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างสามารถจบลงได้ด้วยการเตะเพียงแค่ครั้งเดียว การต่อสู้กับมิลิมที่นี่เป็นความคิดที่ไม่ดี ดังนั้นสถานที่แห่งเดียวที่นำเธอไปได้คือทะเลทรายแห่งความตาย เป็นเรื่องดีที่ริมุรุดึงความสนใจของมิลิมได้ก่อนที่เธอจะอาละวาด แต่ถ้าริมุรุยังคงนำทางเธอไป ริมุรุคงไม่สามารถเดินทางได้ทันเวลาสำหรับเส้นทางอพยพที่ริมุรุขอจากโซเอ แทบไม่มีพื้นที่ว่างที่คนไม่อาศัยอยู่เลยในโลกใบนี้ และการทำลายระบบนิเวศเพียงอย่างเดียว ก็เป็นปัญหาในตัวของมันเอง ริมุรุได้ตะโกนว่า ทางนี้มิลิม ริมุรุตะโกนเรียกความสนใจของมิลิม และเริ่มเคลื่อนไหวต่อไป นี่เป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าพอใจนัก แต่การต่อสู้ทางอากาศกับมิลิม ในโลกที่ถูกหยุดนิ่งได้เริ่มขึ้นแล้ว ถ้าริมุรุไม่สามารถจัดการกับการหยุดเวลาได้ ทุกอย่างคงจะจบลงแล้วในตอนนี้ริมุรุรู้สึกขอบคุณ แต่การต่อสู้กับมิลิม ในสถานการณ์นี้มันเป็นเรื่องยากริมุรุรู้สึกได้ว่าเรี่ยวแรงของเขากำลังจะหมดไป ในทางกลับกัน ความแข็งแกร่งของมิลิมดูท่าจะไม่มีวันหมดลง และในความเป็นจริง มันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แม้แต่วิชาคณิตศาสตร์ระดับประถมก็ยังเห็นได้ชัดว่าใครจะหมดแรงก่อนกัน ริมุรุถึงวาระในอัตรานี้ มันคงเป็นปัญหาที่จะรอจนกว่าโลกจะล่มสลาย แต่ริมุรุไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นคนหยุดเวลาตั้งแต่แรก โคเอถูกตัดออก กีหรือว่าเวลซาร์ดเป็นไปได้ แต่ริมุรุไม่คิดว่ามันสมเหตุสมผล เพราะทั้งคู่อยู่ในกลุ่มที่สามารถเคลื่อนไหวได้ ใครกันที่ทำอะไรไม่จำเป็น เฟียเวเหรอ มันเป็นวิธีที่สมบูรณ์แบบในการล่วงละเมิดเหยื่อ แต่นี่มันเป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะใช้มันจริงหรือ นี่มันไม่ใช่เวลาที่จะมาตามหาตัวคนร้าย แต่ริมุรุต้องหาให้ได้ว่าใครเป็นคนทำ เพื่อที่จะได้ทำอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ ในเวลานั้น มีการติดต่อมาหาริมุรุ ริมุรุได้ยินข้าไหม เวลาได้พูดกับริมุรุผ่านจิตสื่อสาร ข้อมูลความคิดถูกส่งผ่านเฉลียงทางเดินแห่งวิญญาณ ในโลกที่ถูกระงับ มันแทบเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะใช้ทักษะเวทมนต์ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากมากที่จะส่งข้อมูลนอกเหนือจากข้อยกเว้นของพวกเขาเอง หรือมากกว่านั้น ดูเหมือนว่าเวลาก็ได้รับผลกระทบจากการหยุดเวลาเช่นกัน เป็นไปตามที่คาดเอาไว้ หรือเป็นเพียงแค่เรื่องที่แน่นอน หลังจากนั้นริมุรุก็ตอบว่า ใช่ใช่ ฉันได้ยินนาย พอริมุรุตอบแบบนั้น ตัวของเวลาก็บอกว่า นายกำลังพูดถึงอะไร ในสถานการณ์นี้ ชิออนและลูเมนัสกำลังตกอยู่ในอันตราย อดันแมนและคนอื่นๆกำลังเผชิญหน้ากับช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ไม่มีใครสามารถยืนหยัดต่อเวลาที่หยุดลงของดากูริวได้ พอได้ยินแบบนั้นริมุรุก็ถามว่า ดากูริวเป็นคนหยุดเวลาใช่ไหม ริมุรุเขามั่นใจว่าเขาได้ยินไม่ผิด เวลาก็ได้ตอบยืนยันเขา ถูกต้อง ดากูริวกำลังพยายามยุติการต่อสู้อย่างรวดเร็ว ริมุรุเข้าใจแล้ว ทันใดนั้นผู้ร้ายก็ถูกเปิดเผย ความจริงที่ว่าผู้ร้ายกำลังต่อสู้กับกลุ่มของชิออน หมายความว่าอย่างที่ริมุรุกลัวศัตรูใช้การขนส่งเชิงพื้นที่กับกองทัพทั้งหมดของพวกเขา ไม่เป็นไร กลุ่มของชิออนต้องทำงานอย่างหนักมากพอที่จะทำให้ดากูริวจริงจังกับพวกเขาได้ โลกที่ถูกระงับมีประโยชน์เพียงแค่การกำจัดคนที่อ่อนแอ มันมีประโยชน์อย่างมากสำหรับคน ที่ไม่สามารถรับมือกับมันได้ ริมุรุเคยโดนมันมาด้วยตนเอง ดังนั้นริมุรุจึงไม่เคยได้คิดว่าดากูริวจะใช้มันได้ด้วย ทีนี้จะทำอย่างไรดี มีสองปัญหาทีนี้ อย่างแรกคือชิออนและลูเมนัสจะถูกกำจัดจนกว่าจะมีคนมาช่วยเหลือ ปัญหาที่สองคือวิธีการเคลื่อนย้าย ในช่วงเวลาที่หยุดนิ่งนั้น การขนส่งเชิงพื้นที่เป็นไปไม่ได้โดยพื้นฐานแล้ว เนื่องจากต้องใช้อนุภาคข้อมูล การบิน เพื่อทำความเข้าใจกับข้อมูลโดยรอบ แม้ว่าจะสามารถเคลื่อนย้ายพวกมันในระยะที่มองเห็นได้ แต่ก็ไม่มีความหมาย เพราะมันจะเร็วกว่าหากเคลื่อนไหวตามปกติ เนื่องจากไม่ว่าจะอยู่ในระยะใด พิกัดของปลายทางจะต้องถูกอ่าน โดยรบกวนอนุภาคข้อมูล ถ้าต้องย้ายอนุภาคข้อมูลกลับไปกลับมา มันจะเร็วกว่าสำหรับริมุรุที่จะย้ายไป ในกรณีนี้แม้ว่าริมุรุจะเข้าไปช่วยเหลือในตอนนี้ แต่ดากูริวก็ยังควบคุมพื้นที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ก่อนที่ริมุรุจะไปถึงลูเมนัส ผลลัพธ์จะเหมือนกัน ไม่ว่าริมุรุจะไปที่นั่นหรือไม่ หรือว่าขอให้เวลาทำเช่นนั้น และเนื่องจากตอนนี้ริมุรุกำลังต่อสู้กับมิลิม เวลาควรจะเป็นคนเดียวที่ริมุรุถามได้ ริมุรุก็เลยพูดว่า เวลาแม้ว่านายจะไม่สามารถติดต่อกับพวกเขาได้ทันเวลา นายจะไปช่วยเหลือพวกเขาตอนนี้หรือไม่ พอได้ฟังคำถามนั้น เวลาก็ตอบว่า เจ๊ฮ่าฮ่าข้ารอให้เจ้าพูดแบบนั้นอยู่เลย ความจริงแล้วริมุรุหวังว่าเวลาจะเป็นผู้รับผิดชอบ การป้องกันสุดท้ายของเขาวังกต อย่างไรก็ตาม ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะพูดเรื่องแบบนี้ ตอนนี้พวกริมุรุต้องหาวิธีเดินทางให้ทันเวลา ริมุรุต้องรักษากำลังใจเอาไว้ แต่แล้วก็มีคนที่สามารถเคลื่อนไหวได้ในโลกที่หยุดระงับ ติดต่อมาหาริมุรุ ท่านริมุรุอัลติมา และความคิดเห็นของเธอได้เชื่อมต่อกัน เราสามารถส่งพิกัดไปที่ท่านเวลาได้ พอได้ยินแบบนั้นริมุรุก็คิดในใจ โอ้ ดิอาโบเป็นคนขัดจังหวะการสนทนา ณ จุดนั้น อาจารย์ชิเอลก็เลยบอกกับริมุรุว่า
การขนส่งเชิงพื้นที่ เป็นไปได้แม้ในโลกที่ถูกระงับตราบใดที่ทราบข้อมูลพิกัดแม้ในระยะไกล เนื่องจากอัลติมาอยู่ในสถานที่ฉันจึงแบ่งปันความรู้สึกและการรับรู้ของเธอเพื่อรับข้อมูล
ริมุรุคิดในใจว่าฉันเป็นอย่างนั้นเหรอ เป็นไปได้เพราะว่าพวกเขาเชื่อมต่อกับฉัน ผ่านทางเดินแห่งวิญญาณ หลังจากได้ฟังคำตอบยืนยันจากชิเอล ริมุรุก็พูดว่าถูกต้อง มันประกาศให้กับริมุรุภูมิใจ แต่การถ่ายโอนทางไกลระหว่างการหยุดเวลามันเป็นกลยุทธ์ที่ผิดจริงๆ มันเป็นไปไม่ได้ตามปกติ การให้คนที่สามารถรับรู้ถึงโลกที่ถูกระงับได้ แม้แต่จะเชื่อมต่อกันด้วย ทางเดินแห่งวิญญาณนั้นยอดเยี่ยมมาก จนริมุรุพูดไม่ออก ในกรณีนี้อะไรก็เป็นไปได้ แต่ริมุรุจะไม่ลังเล ริมุรุก็เลยพูดว่า อัลติมา ฉันไว้ใจเธอนะ อัลติมาที่อยู่ที่เกิดเหตุก็เลยพูดว่า รับทราบค่ะท่านริมุรุปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเถอะ ท่านเวดาลาไม่เป็นอะไรใช่ไหม พอได้ยินคำถามของอัลติมา เวดาลาก็ตอบว่า ทำได้ดีมากเย้ฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะของเวดาลาให้กำลังใจแก่ริมุรุมาก ยิ่งไปกว่านั้น การที่ดีอาโบและอัลติมาสามารถรับรู้ถึงโลกที่ถูกระงับได้ มันก็สร้างความมั่นใจในสถานการณ์นี้เช่นกัน จากนั้นริมุรุก็สัมผัสได้ว่าเวดาลาได้ teleport ไปแล้ว โลกก็ได้เริ่มมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง อย่างที่ริมุรุเชื่อว่าเขาทำได้ เหมือนว่าเวดาลาจะทำงานได้ดี ริมุรุรู้สึกโล่งใจ และกลับมาทำหน้าที่ของตนเองได้อย่างสบายใจต่อ ริมุรุได้บินไปที่ดินแดนแห้งแล้ง ในขณะที่พยายามหันความสนใจของมิลิมที่ควบคุมไม่ได้ หลังจากที่ริมุรุและมิลิมจากไปแล้ว จาฮิลซึ่งรู้สึกไม่พอใจและหมดหนทางในขณะที่เขาจัดการกับคากาลีและคนอื่นๆ เขาคาดว่าพวกมันจะด้อยกว่าลูกปลาตัวเล็กๆ แต่เขาไม่สามารถสร้างความเสียหายให้กับพวกมันได้ เขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกโกรธ ถึงกระนั้นความคิดของเขาก็สงบนิ่ง เขาตระหนักดีถึงสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวของเขา ไม่มีทาง ฉันไม่เชื่อ ฉันไม่เคยคิดเลยว่า เจ้าผู้หญิงมังกรจะมีพลังที่น่าขบขันขนาดนี้ ไม่ยิ่งไปกว่านั้น การทรยศของซาราริโอคือปัญหา เขาไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร แม้แต่ซาราริโอก็ยังให้ความร่วมมือในการกักขังมิลิม นี่เป็นปัญหาร้ายแรง เขาไม่สนใจเรื่องของความภักดีต่อเฟลเวย์หรือว่าอะไรทำนองนั้น สำหรับจาฮิล ปัญหาคือการขาดพันธมิตรที่เชื่อถือได้ในภูมิภาคนี้ หากเป็นเพียงแค่คากาลิและคนอื่นๆ เขาจะสามารถเอาชนะพวกมันได้ เหมือนกับที่พวกเขาเป็น อย่างไรก็ตาม แม้ว่าซาราริโอจะกลายเป็นศัตรูของจาฮิล มันก็เป็นเรื่องยากมากสำหรับเขาที่จะหลบหนี ดังนั้นเขาก็เลยพูดว่า เฟลเว นี่เป็นอีกสถานการณ์หนึ่ง จาฮิลระบายความโกรธของเขาใส่เฟลเวด้วยการสื่อสารผ่านความคิดอันเกรี้ยวกราด หลังจากเงียบไปครู่หนึ่ง เฟลเวก็ได้ตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่อูอี ซาลาริโอหักหลังเรา เขายังมีความสงสัยในคำพูดของจาฮิล จาฮิลจึงได้พูดต่อ นี่ไม่ใช่เวลามาตกตะลึง ในอัตรานี้แม้แต่ฉันก็ตกอยู่ในอันตราย ฉันกำลังจะถอนตัว เธอมีปัญหาอะไรไหม จาฮิลกำลังโต้เถียงกับเรื่องนี้ แต่เขากำลังจะล่าถอยแล้ว มันเป็นเรื่องที่น่าขายหน้าสำหรับจาฮิลที่ต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่ต่ำต้อยเช่นนี้ แต่ความระมัดระวังของเขาก็คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงสามารถอยู่รอดได้มาจนถึงตอนนี้ มิเช่นนั้น เขาคงจะถูกกำจัดด้วยการโจมตีของมิลิมไปนานแล้ว จาฮิลเขาจับเลือดกำเนิดและปล่อยพลังที่เขาไม่เคยใช้มาก่อน พลังของเลือดต้นกำเนิดนั้นแข็งแกร่ง จาฮิลบังคับให้มันยอมรับเขาเป็นเจ้านาย แต่ก็ยังอันตรายหากว่าใช้มันบ่อยเกินไป เพราะพลังที่น่ารังเกียจของมัน อย่างไรก็ตาม มันเป็นความจริงที่ว่ามันเป็นอาวุธที่ดีที่สุดที่สามารถพึ่งพาได้เมื่อถึงเวลา เมื่อพลังของมันและความสามารถของจาฮิลถูกรวมเข้าไว้ด้วยกัน มันก็กลายเป็นคลื่นเลือดที่ชั่วร้าย อันดุร้ายที่สามารถระเหยได้ แม้กระทั่งประเทศที่ใหญ่ที่สุด ด้วยหลักการแล้ว สิ่งนี้เหมือนกับระเบิดไอระเหยที่เรียกว่า ด้วยการเผาเวทมนต์ที่กระจายไปทั่วบริเวณกว้างในคราวเดียวทำให้เกิดพายุเปลวเพลิงที่ระเบิดได้ จาฮิลไม่ได้ต่อสู้อย่างสุ่มเสี่ยง ในขณะที่เขาต่อสู้กับเทียและซิลเวีย เขาเองก็แอบกระจายเวทมนต์ไปด้วย และตอนนี้มันก็แพร่ขยายออกไปจนเต็มสนามรบแล้ว แปรสภาพเป็นไฟนรกได้ตลอดเวลาตามความประสงค์ของจาฮิล จาฮิลได้คิดในใจว่า เจ้าพวกนี้จะต้านทานคลื่นเลือดที่ชั่วร้ายของฉันได้ เนื่องจากเป็นเทคนิคการต่อต้านกองทัพที่กว้างขวาง จึงไม่มีอำนาจที่ชี้ขาดในการต่อสู้กับศัตรูที่ทรงพลัง อย่างไรก็ตาม มันเป็นไปไม่ได้เลย ที่จอมมารผู้ยิ่งใหญ่จะรอดชีวิตได้ เวทมนต์ที่กระจัดกระจายไปทั่ว ควบคุมตัวของเมกาสของซาเลออน และผู้ใต้บังคับบัญชาของซาลาริโอ จะถูกกลืนกิน และถูกเผาผลาญจนลาเป็นหน้ากอง แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่จาฮิลเขากังวล มันเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจที่สมบูรณ์แบบเพื่อช่วยชีวิตตนเอง ดังนั้นจาฮิลจึงได้ทำเช่นนั้นโดยไม่ลังเล จาฮิลได้พูดว่า เจ้าพวกไร้ค่าทั้งหลาย ควรเข้าใจว่าข้ายิ่งใหญ่เพียงใด จาฮิลเขาได้ตะโกนออกมา และคลื่นเลือดแห่งความชั่วร้ายก็ได้ระเบิดเป็นเปลวเพลิง ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ถูกเปลวไฟปกคลุม เปลือกนอกของมันถูกเผาไหม้ด้วยความร้อนจัด กองอัศวินเมกาสซึ่งถูกนำไปใช้ในแนวรุกและแนวรับ เพื่อปกป้องต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ก็ถูกเปลวไฟกลืนกินในทันที ซิลเวียและเทียซึ่งยืนอยู่ด้านหน้าของจาฮิล และคากาลิซึ่งอยู่ข้างหลังของเขาเล็กน้อย ก็ติดอยู่ในเปลวเพลิงเช่นกัน ไม่สามารถโต้ตอบได้ จาฮิลเขาได้หัวเราะเกฮ่าฮ่าไปลงนรกสาไอ้พวกหนอนแมลง พวกเจ้าจะเสียใจกับสิ่งที่ทำกับฉันในชีวิตหลังความตาย จาฮิลเขาได้กากระอ่วนใจ และแอบหนีไปซ่อนตัวในกองไฟ เปลวเพลิงโหมกระหน่ำอันรุนแรงจนแม้แต่ชั้นบรรยากาศก็มอดไหม้อย่างไรก็ตามช่วงเวลาที่จาฮิลมองไม่เห็นได้มีเสียงพูดว่าเสียใจด้วยขอบคุณพระเจ้าที่ไอ้สารเลวมันไม่ได้ตั้งใจขณะที่เบนิเมโลพูดเช่นนั้นเปลวไฟทั้งหมดก็ดับลงความเสียหายรุนแรงจากเปลวไฟไหม้กลายเป็นเรื่องเล็กน้อยซิลเวียเทียและคากาลีไม่โดนไฟคอกแม้แต่นิดเดียวแม้แต่เมกาที่อยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายที่สุดก็ไม่เป็นอันตรายอะไรเลยอัศวินเมกัสบางคนที่ได้รับความร้อนในทันทีนั้นไม่สามารถเคลื่อนไหวได้แต่ร่างกายของพวกเขาก็ได้รับการปกป้อง และไม่ได้รับอาการบาดเจ็บสาหัส แม้ว่าต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์จะถูกปกคลุมด้วยเปลวไฟแล้วแต่กิ่งก้านทุกกิ่งของต้นไม้ก็ยังสดอยู่แม้ว่าพื้นผิวจะไหม้เกรียมเพียงเล็กน้อยนี่เป็นข้อพิสูจน์ว่าต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้รับความเสียหายอย่างที่เห็นมันจะกลับคืนสู่สภาพเดิมในอีกไม่กี่วันและในขณะนั้นเอลเมเซียก็กล่าวว่าเอาจริงๆมันยากมากที่จะควบคุมอากาศโดยที่จาฮิลไม่สังเกตเห็นคุณรู้ไหม พอเธอได้กล่าวแบบนั้นเบนิโมรุก็ตอบว่าเป็นไปตามที่คาดหมายของฝ่าบาทเอลเมเซีย อย่างที่ข้าได้คาดหวังไว้คุณใช้มาตรการที่เหมาะสมเบนิโมโรคได้ยิ้มอย่างร่าเริงราวกับจะเอาใจเอลเมเซียที่บ่นอยู่อย่างที่เห็นได้จากการแลกเปลี่ยนนี้สาเหตุที่การโจมตีของจาฮิลไม่สร้างความเสียหายมากนักเป็นเพราะเบนิโมโรทำงานอยู่เบื้องหลังงานของเบนิโมโรมีความกระตือรือร้นมากจนได้รับการพิจารณาว่าเป็นผู้ช่วยเหลือที่โดดเด่นอย่างแท้จริงมีความสามารถในทุกเรื่องของโครงการ เขาได้ช่วยเหลือคากาลิและคนอื่นๆในการต่อสู้กับจาฮิลในขณะที่นำปฏิบัติการเพื่อหยุดมิลิมนอกจากนี้เขายังสังเกตเห็นแผนการของจาฮิลและเจรจากับเอลเมเซียเพื่อหยุดยั้งก่อนที่มันจะก่อให้เกิดความเสียหายใดๆเวทมนต์ที่แพร่ขยายออกไปด้วยพลังของจาฮิลเป็นสารไวไฟชนิดพิเศษที่เรียกว่าหมอกเลือด นี่เป็นหนึ่งในพลังของเลือดต้นกำเนิดซึ่งเป็นกึ่งแวมไพร์ใช้เทคนิคของพวกเขาเองมันมีกลิ่นที่แตกต่างจากเวทมนต์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเล็กน้อยเบนิเมโลตรวจพบมันผ่านการจัดการพลังเวทมนต์ที่แม่นยำและตระหนักว่าจาฮิลกำลังจะทำอะไรบางอย่างอยู่ ตามความเป็นจริงแล้วยังมีอีกคนหนึ่งนอกเหนือจากเบนิเมโลที่สังเกตเห็นความผิดปกตินี้ซิลเวียเธอรู้สึกถึงอันตรายในทันทีแต่เธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับมัน พวกเธอสามารถหลบหนีจากอันตรายได้โดยการอพยพออกไปให้ได้มากที่สุด แต่ก็ยังมีผู้ที่ได้รับความเสียหายยิ่งไปกว่านั้นหากพวกเขาเคลื่อนไหว จาฮิลก็อาจจะเร่งการกระทำของเขาให้เร็วขึ้น เธอกังวลว่าจะทำอย่างไรจึงได้ขอคำแนะนำจากเบนิมาโล เนื่องจากได้คาดว่าความเสียหายจะลุกลามมากขึ้น เบนิมาโลที่รู้เรื่องนี้สามารถเข้าใจสถานการณ์ได้อย่างแม่นยำ เพียงอย่างเดียวเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาคิดวิธีแก้ปัญหาได้ คำตอบมันมาจากสวงสวรรค์ ในตอนนั้นมีคนพูดว่า
ใช้สกิล ultimate ของเอลเมเซีย Heavenly Wind King วายุ เพื่อรวบรวมเฉพาะ Blood Mist และใช้สกิล ultimate Heat King อามาเตราสึเพื่อเผาผลาญเลือดเวทมนต์เท่านั้น
เมื่อได้ยินเช่นนี้เบนิมาโลก็ดำเนินการโดยไม่ลังเลใดๆ มีบางสิ่งในโลกนี้ที่ดีที่สุดที่จะไม่ติดตามอย่างลึกซึ้งเกินไป แม้แต่ตอนที่ลิเมโลเชื่อมต่อกับวงจรพลังงานของการล่มสลาย เขาก็ได้ยินเสียงนั้น อย่างไรก็ตามเบนิมาโลแสร้งทำเป็นไม่ได้สังเกตเห็นสิ่งใด และยอมรับทุกอย่างเหมือนเดิม และเบนิมาโลคิดในใจว่าทุกอย่างเป็นไปตามประสงค์ของท่านลิเมโล ถ้าเสียงสวรรค์นี้ทำงานโดยที่ท่านลิเมโลปรารถนา ตัวข้าก็จะเชื่อฟัง เบนิมาโลรับหน้าที่เป็นผู้กระตือรือร้นทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ด้วยความร่วมมือของเอลเมเซียและคนอื่นๆ เบนิมาโลก็เอาชนะความยากลำบากในครั้งนี้ได้เช่นกัน ดังนั้น ด้วยความพยายามของเบนิมาโล เอลเมเซีย และซิลเวีย แผนการของจาฮิลจึงได้ล้มเหลว แม้ว่าจาฮิลจะได้รับอนุมัติให้หลบหนีได้ แต่เบนิมาโลก็ตัดสินใจว่าเขาไม่ควรเสี่ยงกับทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ดังนั้นนี่จึงเป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อย เบนิมาโลก็ทรุดตัวลง เขาเห็นว่าจาฮิลได้หนีไป และผ่อนคลายลง บางทีเมื่อคาดหวังสิ่งนี้ โซเอก็ได้สนับสนุนเขา หลังจากที่มองไปที่เบนิมาโล เอลเมเซียได้พูดว่า ไม่น่าแปลกใจเลย เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ดวงตาของเอลเมเซียเต็มไปด้วยความเคารพ ขณะที่เธอมองไปที่เบนิมาโลที่หมดสติ และคำพูดของเธอก็ใจดี จากมุมมองของเอลเมเซีย เบนิมาโลเป็นฮีโร่ที่ช่วยเหลือซาเลออนจากวิกฤต เมื่อตระหนักว่าเบนิมาโลทำงานหนักเพียงใด เป็นเรื่องธรรมดาที่เอลเมเซียจะตอบสนองด้วยวิธีนี้ อย่างไรก็ตาม นอกเหนือจากเบนิมาโลแล้ว งานของเอลเมเซียก็ยังคงต้องทำต่อไป งานที่สำคัญที่สุดคือการจัดการกับซาราริโอ และกองทัพของเขาซึ่งยังคงมีชีวิตอยู่และสบายดี เอลเมเซียรู้สึกกังวล การหลบหนีของจาฮิลทำให้สนามรบตกอยู่ในความเงียบ ทั้งสองฝ่ายก็กำลังรอดูว่าอีกฝ่ายจะมีปฏิกิริยาอย่างไร ส่วนเอลเมเซียก็สงสัยอยู่ว่าควรจะเริ่มการต่อสู้ต่อหรือไม่ เนื่องจากเบนิเมโลได้เคลื่อนไหวเพื่อต่อต้านการโจมตีของจาฮิล กองกำลังของซาเลโอจึงไม่ได้รับความเสียหายใดๆ กล่าวอีกนัยหนึ่ง กองกำลังของซาเลออนเสียหายเกือบเล็กน้อย นับประสาอะไรกับความสมดุล กองทัพที่เหลือไม่ได้เป็นภัยคุกคามมากนัก แต่ผู้นำของศัตรูทั้งสองนั้นลำบากมากและปัญหาก็ไม่มีที่สิ้นสุด ในตอนแรกมันไม่แน่นอนว่าศัตรูจะยอมสงบศึกหรือไม่ ในขณะที่จำลองความเป็นไปได้ต่างๆ เอลเมเซียก็มีความคิดอย่างรวดเร็ว แต่ก่อนที่ผลการจำลองเหล่านั้นจะจบลง ความกังวลของเอลเมเซียก็ได้หมดไปในไม่ช้า ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า